สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้จะพามาดูนะครับ รถ Honda Jazz นะครับ เป็นโฉมอ่าผมเรียกว่าเป็นโฉม ivtec นะครับ เพราะว่า Jazz อ่าตัวนี้จะเป็นตัวแรกที่เป็นเป็นเปลี่ยนเครื่องเป็น ivtec นะครับ แต่ว่า สอง คันนี้อ่าจะเป็นรุ่นอ่าแรกนะครับกับรุ่น minor change นะครับของ ivtec นะครับ แต่สีขาวเหมือนกันเนาะถ้าดูผ่านๆเนี่ยอ่าเรียกว่าแทบจะเหมือนกันเลยนะครับ มาดูตัว ตัวแรกก่อนเนาะ นะตัวแรกก็เป็น แจ๊สนะครับ ไฟหน้าน่าจะคล้ายๆกันนะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นโคมใสนะครับ แต่ว่าก็จะมีพลาสติกนั่นด้วยนะครับ กระจังหน้าก็เป็น แบบยังไม่ค่อย สปอร์ตเท่าไหร่เนาะอันนี้ก็ธรรมดานะครับ มือเปิดเป็นแบบ เปิดขึ้นนะครับ เป็นแบบเปิดขึ้นทั้งคู่เลยนะฮะ ไฟท้ายเป็น ธรรมดานะครับ ไฟท้ายเป็นโคม ใสธรรมดาเป็นไฟหลอดนะครับ โลโก้ ivtec นะฮะ ตัวนี้ราคาไม่ไม่สูงเท่าไหร่เนาะยังอยู่ที่ระดับ สามแสน กลางๆนะครับ ถึง สามแสน ปลายนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้ที่สุดนะครับสำหรับเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย Honda Jazz จะราคาสูงที่สุด เสมอนะครับ ภายในนี่สุดยอดเลยนะครับสำหรับ Honda Jazz ไฟฟ้าทั้งคันนะครับ กว้างมากนะฮะ แล้วก็รูปลักษณ์ดูทันสมัยสุดๆเลยนะครับ นะแผงคอนโซลหน้าปัดจะดูแบบ เอ่อถ้าได้ถ้าได้มาลองขับตัวจริงเนี่ย ตัวเนี้ยอ่าจะชอบแน่นอนนะครับสำหรับหลายๆท่านถ้าถ้าลองขับหลายๆคันเปรียบเทียบนะ Honda Jazz จะดูมีคุณภาพมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวแรกนะฮะของ ivtec นะ ที่มาดูตัวที่สองนะครับ ไอตัวนี้เป็น ivtec ตัว minor change นะครับ ตัวนี้รู้สึกกระจังหน้านี่กระจังหน้าของมันหรือเปล่า ไม่ไม่มั่นใจนะครับว่าของมันหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามันเหมือน Honda Jazz รุ่นใหม่เลยเนาะ <laughs> ไฟหน้าก็จะไม่เหมือนกับตัวตะกี้นะครับ ตัวตะกี้ตรงกลางก็จะเป็นพลาสติกสีดำนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่อันนี้จะเป็น คล้ายๆเป็นเป็นสีบรอนซ์เลยนะครับดูเปรียบเทียบนะฮะ อันนี้ตัวตัวแรกเป็นสีดำนะครับ พลาสติก แต่ตัวนี้เป็นตัวสีสีขาวนะครับ สีเงินเงินหน่อย แต่เป็นโคมใสเหมือนกันเหมือนเดิมนะฮะ ยังไม่เป็น แอล อี ดี นะฮะ ตัวนี้ล้อแม็กแตกต่างกันนะครับ ล้อแม็กเป็นคนละลายนะฮะ อาจจะคนละรุ่นด้วยนะฮะ มันก็เลยมันก็เลยแม็กคนละแบบนะครับ ไอตัวนี้มีไฟมุม ไฟมุมกระจกนะครับ มือเปิดเป็นเหมือนกันนะฮะ เปิดคล้ายๆรุ่นเก่านะ แต่ไฟท้ายจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ ไฟท้ายตัวนี้จะเป็น แอล อี ดี นะจะเป็น แอล อี ดี มานะครับ ก็จะเป็นดูเรียบๆนิดนึงนะครับ โลโก้ Jazz ivtec ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบสอง นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นไฟธรรมดาก็จะเป็นคล้ายๆอย่างนี้นะฮะ ไฟขาวสองอัน อันนี้ไฟขาวกลางอันเดียวนะครับ แต่เป็นไฟ แอล อี ดี นะตัวนี้เนี่ย ภายในก็น่าจะเปลี่ยนไม่ค่อยเยอะนะฮะ ภายในน่าจะเปลี่ยนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ยังคล้ายๆเดิมเนาะ แต่อันนี้คอนโซลค่อนข้างจะดำ น่าจะเป็นตัวท็อปนะครับ ตัวนี้ดำเมี่ยมอย่างนี้น่าจะเป็นตัวท็อป แต่ภายในนี่ ของ Honda นี่สวยทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับ ค่อนข้างจะสวยทุกรุ่น แผงหน้าปัด อู้แผงหน้าปัดไม่เหมือนเดิมนะครับ จะมีงมๆขึ้น ค่อนข้างจะสวยมากนะครับ กว้างเหมือนเดิมนะครับ Honda Jazz สไตล์กว้างเหมือนเดิม เครื่องทั้งคู่เป็น ivtec นะครับ เครื่องน่าจะเป็นตัว เหมือนกันนะครับ เหมือนกันทั้งคู่นะฮะ ก็ถ้าเกิดคุณลูกค้า สนใจนะครับ ลองมาขับดูนะครับ ทั้งสองคันนี้แตกต่างกันอยู่ประมาณ ห้า ปีนะฮะ รถต่างกันอยู่ประมาณ ห้า ปีเลยนะครับ เป็น minor change กับตัวแรกนะครับ แต่ดูเผินๆนี่ใกล้เคียงกันเลยนะฮะ ขอบคุณอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับ